รู้ไหมอะไรคือสาเหตุที่ทำให้คนมีความชอบหรือมีพฤติกรรมที่แตกต่างกัน อย่างคนเกลียดผักเนี่ยก็จะไม่ยอมกินเนาะต่อให้มันมีประโยชน์ก็ตาม บางคนกินกาแฟทั้งวันแถมนอนหลับได้ง่ายๆเลย ในขณะที่บางคนจิบกาแฟนิดเดียวก็ใจสั่นนอนไม่หลับ บางคนตกหลุมรักคนที่มี character แบบเดิมซ้ำๆมาฟังคำตอบกันค่ะ ก่อนดูคลิปนะคะฝากกดไลค์แชร์กดติดตามช่องลีชะลอวัยระดับยีนให้ลีด้วยนะคะ สงสัยกันไหมว่าตัวเราเองอ่ะหรือคนในครอบครัวเราหรือเพื่อนของเราบางทีเขามีอะไรที่มันไม่เหมือนคนอื่นนะ อย่างเรื่องการกินกาแฟเนี่ยกินได้ทั้งวันแถมตอนกลางคืนกลับหลับปุ๋ยเลยในขณะที่คนบางคนก็เกลียดผักเกลียดบรอกโคลีเกลียดการกินผักมาก บางคนกินเยอะมากแต่ไม่อ้วน บางคนกินเผ็ดมากๆได้อย่างอร่อยอร่อยเลย บางคนกินพริกเม็ดเดียวก็น้ำหูน้ำตาไหลพรากๆสู้ไม่ไหว เนี่ยเขาบอกว่าความต่างพวกนี้เรามักจะคิดเอาเองว่ามันเป็นเรื่องปกติ คือก็คนก็จะชอบอะไรที่แตกต่างกันอยู่แล้ว แต่จริงๆแล้วมันมีเบื้องหลังที่ลึกลงไปกว่านะคะที่คนคนนั้นเขามีการแสดงออกของยีนที่มันคุมการทำงานนั้นผิดปกติไปจากคนอื่น อย่างคนที่มียีนทำงานกับคาเฟอีนได้ดีเนี่ยเขาก็จะกินกาแฟได้ทั้งวันเลยแล้วก็ไม่หลับด้วยรู้สึกในขณะที่คนที่จิบนิดเดียวนะแต่ใจเต้นระส่ำเลยแล้วก็นอนไม่หลับด้วยเพราะอะไรเพราะว่ามียีนที่ควบคุมการทำงานของคาเฟอีนเนี่ยไม่ดี แต่ไปคุมการทำงานของสารอะดีโนซีนก็คือตัวที่ทำให้เราอยากนอนได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นเมื่อเขาเจอคาเฟอีนเขาจึงใจเต้นตึกตักร่างกายตื่นตัวกระวนกระวาย แต่ถ้าเขากินกาแฟเข้มๆน่ะจะทำให้เขานอนไม่หลับ นอนหลับไม่ได้ หรืออย่างคนที่กินเผ็ดมากๆใส่พริกเยอะๆก็จะมียีนที่ทนต่อความร้อนมีอาการเหงื่อออกหน้าแดงทำงานได้ดีกว่า หรือคนที่กำลังเดทกันอยู่นะเรียกคนคุยกันอยู่เนี่ยเขาบอกว่าความรักมันเป็นเรื่องของฟีโรโมนก็คือเรื่องของกลิ่นคือถ้าคบกันไปแล้วไปต่อไม่ได้เนี่ยเขาบอกว่านอกจากนิสัยและพฤติกรรมที่มันจะเข้ากันไม่ได้แล้วมันยังมีเรื่องของยีน ที่คุมการทำงานเกี่ยวกับกลิ่นด้วยนะก็คือคนที่ได้กลิ่นไม่ตรงกับใจกันและกันนะคะส่วนการฉีดน้ำหอมมันเป็นวิธีการไปปกปิดกลิ่นตัวเดิมของตัวเองอาจจะได้คู่ผิดไปจากที่ควรจะเป็นด้วยนะ ส่วนความเชื่อทางด้านการเมืองทางศาสนาเนี่ยก็มียีนคุมด้วยนะอย่างยีน DRD4 เนี่ยมันจะบอกได้เลยว่าคนคนนี้ชอบการเมืองแบบไหน แต่ทีนี้เรื่องของยีนเนี่ยเราไปหาอ่านได้นะถ้าใครสนใจในหนังสือ Pleased to Meet Me นะชื่อไทยก็คือยินดีที่รู้จักฉันเขียนโดยดร.บิล ซัลลิแวนซึ่งท่านเป็นศาสตราจารย์แพทย์ทางด้านชีววิทยาหนังสือนี้ก็บอกเล่าเรื่องราวของความต่างกันของมนุษย์ในหลายๆด้านนะซึ่งมันก็มาจาก DNA ของผู้คนนั่นเองส่วนใครชอบก็ไปหามาอ่านกันได้นะส่วนเรียฟังจากพอดแคสต์แล้วมันน่าสนใจก็เลยเอามาฝากกันแต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสุขภาพถึงเราจะเปลี่ยนยีนไม่ได้เนี่ยแต่ทางวิทยาศาสตร์จะทำได้ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อยีนการ reset การแสดงออกของยีนให้ยีนปิดเปิดการทำงานใหม่ได้ ทั้งหมดนี้เราสัมผัสได้ง่ายๆจากการที่เราใช้วิตามินเฉพาะบุคคล หรือสารอาหารบำบัดยีนในชื่อที่รู้จักกันว่า ageLOC Lifespan ซึ่งมันจะช่วยผู้ที่มีปัญหาสุขภาพที่เขาเกิดจากการทำงานของยีนที่บกพร่องเนี่ยให้กลับมาใช้ชีวิตที่ปกติอีกครั้ง อันนี้ก็